อ่ะสวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง PERT's Lab Channel นะเขาอยู่กันในเกม The First Descendant แล้วก็ เอ่อ วันนี้เราจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่อง sniper ทั้งสองกระบอกนะครับว่า Afterglow Sword กับ Piercing Light อันไหนดีกว่ากัน วันนี้ผมได้ทำการ test แล้วก็จริง ๆ แล้วผมก่อนที่จะมา test วันนี้ผมเอาไปใช้จริง แล้วผมเริ่มรู้แล้วว่าข้อเสียข้อดีของแต่ละอันมันคืออะไร เออ แล้วกระบอกไหนที่ผมจะเลือกนะ เดี๋ยวจะสรุปให้ฟัง ทีนี้เรามาดูกันที่ปืน Afterglow นะครับ stat ของ Afterglow เนี่ย เอ่อ เอ๊ะ มันโชว์เป็น อ่ะเดี๋ยวผมไปดูแบบที่มันไม่ ไม่รวม mod เนาะ เอฟ หนึ่ง นะครับ เพื่อดู stat อ่ะ เห็นว่า crit rate ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ Attack เริ่มต้น สองร้อยสี่สิบ นะ สิ่งที่อยากให้ดูก็คือ Attack สองร้อยสี่สิบ Fire Rate ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ Crit Damage สอง เท่านะครับ สอง คือ สอง เท่าเนาะ แล้วก็ Weak Point คือ หนึ่งจุดแปด เท่า เราไปดูที่ Piercing Light นะครับ Damage ขึ้นมาเกือบเท่าตัวเกือบนะครับ ไม่ถึงกับเท่าตัวนะ สี่ร้อยสี่ ขาดไปอีก สามสิบหก นะ น่าจะได้ Damage เท่าตัว ใช่ปะ ประมาณนั้น ใช่ปะวะ เอ Afterglow สองร้อยสี่สิบ จะต้องเป็น สี่ร้อยแปดสิบ มันขาดอีกตั้ง เจ็ดสิบหก เลยนี่หว่า เออ ขาดอีกประมาณ เจ็ดสิบหก แต่ก็ถือว่าเป็นปืนที่ damage ต้นสูงมาก ซึ่งมันจะมีผลกับตัวคูณค่อนข้างเยอะ หมายความว่านัดที่ไม่ติด cri ก็จะยังแรงระดับหนึ่งอยู่ดี ต่อมาครับ crit hit rate สี่สิบเปอร์เซ็นต์ crit hit damage ที่ หนึ่งจุดสอง จะเห็นว่า Afterglow มี crit damage ที่ สอง เท่า แต่ Piercing Light แค่ หนึ่งจุดสอง เท่า ต่างกันถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และ Hit Rate ต่างกันถึง สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ต่างกันเนี่ย ถ้าเทียบว่า สอง ปืนนี้อะไร เอ่อ Hit Rate คีค่า crit rate ต่างกันกี่เปอร์เซ็นต์อ่ะ มันคือต่างกัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ห้าสิบ กับ สี่สิบ นี่ต่างกัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนต่างมันจริงๆ คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เยอะ ถือว่าเยอะเลย เพราะว่าทุกเกมเนาะ ค่า critical rate ค่อนข้างสำคัญมากๆ มันควรจะต้องแบบ อืม ถ้าปืนทั่วไปอ่ะผมให้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเป็นปืนกระสุนม่วงเกมเนี้ย ผมมองว่าถ้าเกิดคุณจะหวัง critical อ่ะ คุณควรจะต้องหวังสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยอ่ะ แบบมัน มันต้องเยอะมาก อ่ะ weak point คือ สอง เท่านะครับ ส่วน afterglow weak point อยู่ที่ หนึ่งจุดแปด ก็อันนี้ก็มองว่าใกล้เคียงนะครับ มันต่างกันแค่สิบ ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ทีนี้ อ่ะ ที่ผม test นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดคลิปให้ดูเนาะ คือผมมี test เป็นคลิปไว้ ผมลองด้วย Afterglow แบบที่ไม่ใส่ mod เลย กับ Piercing Light ไม่ใส่ mod เลย แล้วก็ module พูดผิด mod คือเกมอื่น เกมนี้ใช้คำว่า module module อ่า module ที่ผมใส่อะผมจะเน้นใส่ crit rate ให้เยอะที่สุดเท่าที่ทำได้ แต่มันจะมีสอง สองสามอันเนาะที่เป็น crit rate แล้วผมไม่ได้ใส่เพราะผมมองว่าถ้าคุณจะใส่มากกว่านี้ไอ้ช่องเนี้ยคุณจะไม่ได้ใส่ crit rate แล้วอะมันจะใส่ธาตุอะไรอย่างงี้แทนเนาะผมก็เลยไม่ได้ใส่ครับอืมว่ากันตามตรง จะมีก้อนนี้ฮะได้ crit rate หนึ่งเปอร์เซ็นต์ซึ่งมันน้อยมากอะเรามาดูถ้าเกิดใส่ไปเนี่ยเพิ่มอีก ศูนย์จุดห้า ครับ ถ้าคุณใส่สองอันนะคุณยอมเปลี่ยนช่องนี้คือช่องที่มัน default มาให้แต่แรกเนาะถ้าคุณยอมเปลี่ยนช่องนี้ด้วย คุณจะได้มาอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สำหรับ Afterglow หรือใน Piercing Light ใน Piercing Light Critical Hit Rate คุณจะได้กดแท็บ ศูนย์จุดสี่ สองอันคือได้อีก ศูนย์จุดแปด นั่นคือสิ่งที่จะจะเพิ่มได้ เพราะสุดท้ายแล้วไอ้ช่องพอใส่คุณใส่สองช่องนะก็คืออ่ะสมมติใส่ weak point ไปอันนึงแล้วคุณใส่เป็น magazine ก็ได้ หรือว่าใส่เป็นอ่ะ recoil ก็ก็ก็คือเพิ่ม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนาะคือค่าค่า critical rate ข้างหลังมัน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ fix อัพแต่มันมันก็ยัง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อยู่เออเพราะนั้นมันก็ผมก็เลยไม่ได้ใส่ แล้วอีกประเด็นหนึ่งที่ผมไม่ใส่เพราะว่าไอ้สองช่องที่เหลือ มันต้องใส่อย่างอื่นไหมอ่ะคืออ่ะผมให้ดู อย่างเงี้ยอ่ะอันนี้ผมใส่อันนี้ เม็ดหนึ่งเพราะว่าจะเอา weak point damage เพิ่ม ซึ่งที่ผมไม่ใส่อ่ะเหตุผลหลักที่ผมไม่ใส่ในคลิปนี้เพราะว่ามันใส่มันใส่ไม่ได้ไอ้ไอ้เนี้ยมันใส่ไม่ได้ปะใส่ได้นี่หว่าอ่ะอ่ะเดี๋ยวผมใส่แล้วยิง test ให้ดูตอนหลังแล้วกันนะ ได้ถ้ามันใส่ได้ผมก็ test ให้ดูเลยทำไมตอนแรกเหมือนผมใส่ไม่ได้วะเอืออ่ะใส่เลยอ่ะใส่ module เท่ากันนะครับ module เท่ากันนะอันนี้คือสุดแล้วนะสุดแล้วนะถ้าสุดกว่านี้คุณจะเห็นว่ากระบอกเนี่ยมัน แปดสิบทับแปดสิบแล้วนะถ้าเกิดจะสุดก็คือต้องจุติทั้งสิบช่องแล้วนะก็คืออีกช่องนึงเนี่ยแต่ผมมองว่าโอ้ขาดแค่ช่องเดียวต้องจุติกันหนึ่งเลยนะแบบอีกห้าได้ damage อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ผมเลยแบบอ่ะไม่งั้นผมใช้แค่นี้ก่อนแล้วผมไปดูว่าเวลาเล่นจริงอ่ะมันสามารถ one shot บอสด้วย gley หรือว่าด้วย challenge อะไรเงี้ยได้ได้จริงมากน้อยแค่ไหนอ่ะนอกเรื่องละกลับมาเรื่อง test damage สองกระบอกนี้ก่อนนะเดี๋ยวเราค่อยไปเข้าเรื่องอ่า gley กับ challenge ทีหลังทีนี้อ่าโอเคเดี๋ยวเราไปที่คลิปอ่ะตอนนี้เรามาอยู่กันในคลิปแล้วนะครับก็อันเนี้ยเดี๋ยวผมเปิดเปิดเลยนะอ่ะเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูก่อนว่ากระบอกแรกคือ Afterglow เนี่ย cri cri สามสี่ cri เอ้ยไม่ cri นะ ไม่ cri นะ อันนี้ cri cri สามไม่ cri สองเนาะแล้วก็ damage จะแรงขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ตามด้วย Piercing Light นะฮะ อ่าอันนี้เปิดให้ดูนะ อันนี้ไม่ได้ใส่ module อะไรเลย อ่า ตามนี้ ผมจะ test ทั้งหมด สาม เซตนะครับ ก็คือเซตละห้านัดนะนะ cri cri จะเห็นว่า damage แรงกว่าเลยนะ damage cri แรงกว่าตั้งแต่นัดแรกเลย เดี๋ยวผม pause จะให้ดู damage ตอน cri แล้วกันสามแสนสี่นะครับ ส่วนผมย้อนกลับไปดูที่ Afterglow นะครับ Afterglow ตอนที่ยังไม่ใส่เลยเนี่ยเห็นปะมันจะ cri ที่สามแสนสองนะอ่ะนัดแรกสามแสนสองนัดที่สองเริ่มเป็นสามแสนสี่ใกล้เคียงกันแต่ยังน้อยกว่านะครับ แล้วมันไม่ติด cri ครับ ก็เลยเอิ่มตอบไม่ได้เลยทีนี้ว่านัดสามสี่ห้าเป็นยังไงใช่ปะเดี๋ยวเราดูต่อไปเรื่อยๆเดี๋ยวมีคำตอบให้สักครู่อ่าไปดูที่คลิปที่สองนะครับ อันนี้คลิปแรกผ่านไปจะเห็นว่า cri ออกใกล้เคียงกันนะ เพราะว่าอันนี้มันเป็น stat เริ่มต้นเลยนะ มันจะจะเป็น critical rate ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์กับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งที่ผมว่าต่างเยอะแต่เวลาใช้จริงอ่ะมันดูไม่ค่อยต่างสามแสนสองครับสามแสนสี่ครับอ่าไม่คีไม่คีสามนะคีสองไม่คีหนึ่งครับ ไม่คีสองครับคีครับสามแสนสี่คีครับสามแสนสี่หกนะ เท่ากัน damage เท่าเดิมเลยนะ อ่ะเท่ากันเลยเห็นไหมอ่ะไปดูคลิปที่สามเลยนะ จะเห็นว่า after glow ต้องยิงประมาณนัดที่สี่นะสามถึงสี่ damage ถึงจะได้แบบเท่ากับ piercing แล้วนัดที่ห้าน่าจะแรงกว่าละอ่ะสามแสนสองสามแสนสี่สามแสนสี่แปดสามแสนสี่หกหรือสามแสนสี่แปดวะอ่ะคีสามไม่คีสองนะสามแสนสี่หกก็คือนัดที่สามของ after glow จะแรงเท่ากับ piercing light นัดแรกคีสองครับคีสามครับ ไม่คีครับคีสี่ครับอ่ะจะเห็นว่ามันเรียกว่าเรียกว่าใกล้เคียงกัน แล้วก็ critical ดันตอน test ที่ผม test นี่ผมไม่ได้ตัดต่อแบบเรียกว่าไงอ่ะ ผมอัดเป็นเซตก็จริง แต่ผมยิงยิงทีเดียวแล้วผมก็คิดว่า เออ ผมไม่ตัด ผมไม่ตัดช็อตที่มันแบบ over หรืออะไรเพื่อมาทำ clickbait หรืออะไรอย่างนั้นละผมว่าผมก็ test สามเซตสามเซตจบ ก็อัดแค่สามครั้ง ไม่ได้ไม่ได้มีครั้งที่สี่ห้าหกแล้วอ่ะทีนี้อันนี้เป็นอันที่ผมใส่ module ไปอ่ะตามที่เห็นนะอ่ะประมาณนี้ ก็คือจะไม่มีไอ้ mod ทอง weak point หรือ mod เพิ่ม cri อันนั้นเข้ามานะ คีสามก็เท่าเท่าเดิม ก็เท่าเท่าเดิม อ่ะ แต่เดี๋ยวดูไปก่อนนะ เดี๋ยวดูที่ Piercing Light คีหนึ่งครับ damage ที่ล้านสามแปดนะครับ คีสองครับ คีสามครับ คีเท่าเท่ากันอยู่นะ จะเห็นว่าคียังเท่าเท่ากันอยู่ คีสี่เยอะกว่าหน่อยหนึ่งวะเมื่อกี้สามสองอันนี้สี่หนึ่งมั้งถ้าจะไม่ผิด อ่ะ ไปดูที่คลิปต่อไปครับ เซต เซตที่สองของการใส่ module นะครับ อันนี้เป็นใส่ module นะ คีหนึ่งหนึ่งล้านสองแสนหกหมื่นนะหนึ่งสองหก หนึ่งสามสองครับ นัดที่สอง หนึ่งสามสี่นัดที่สามครับ หนึ่งสามเจ็ดนัดที่สี่ครับ หนึ่งสามเก้านัดที่ห้าคีทุกนัดครับ อันนี้คือ afterglow ที่อัพแล้ว คีห้าครั้งติดครับ มาดูที่ piercing light ครับ เอาไม่ติดคีครับ ไม่ติดคีครับ ไม่ติดคีครับ ติดคีแล้วครับหนึ่งสามแปดใช่ปะหนึ่งสามแปดติดคีหนึ่งไม่ติดคีสี่กับ afterglow ที่ติดคีทุกครั้ง ในหมายถึงว่าติดคีทุกครั้งในเซตที่สองนะ อันนี้ไม่ใช่ เดี๋ยวผมจะกลับไปดู after นี่นัดสุดท้ายนะหนึ่งสามเก้าต้องไปเกาะหลังจากนี้หนึ่งสามเจ็ดหนึ่งสามเจ็ดเราไปดูที่ piercing light อันนี้ after glow นะครับหนึ่งสามเจ็ดคลินะแล้วเดี๋ยวไปดูที่ piercing light ว่าคลิมันเท่าไหร่ เอออีกนิดนึงเหรอเลยอ่ะ เด้งแรงด้วยโอ้มันเด้งแรงจนแบบมองไม่เห็นเลยนะ เออ เราจะดูยังไงว่า damage เท่าไหร่ล่ะเนี่ย โถเอ้ย ใครมองทันหนึ่งสามแปดใช่ไหม ก็เรียกว่าเพชรอ่าถ้า Piercing Light ยิงคีได้ทุกนัดตั้งแต่นัดแรกอะแปลว่าการที่คุณมีกระสุนห้านัดในการยิงต่อการ fight หนึ่งอะนะ โดยปกติแล้วอะ Piercing Light จะทำ damage ได้ดีกว่า ถ้าคริทุกนัดนะ แต่คุณจะเห็นว่า Piercing Light ยิงห้านัดคริหนึ่งนัด ไม่คริสี่นัดนะ นี่คือ build เต็มแล้วนะ เดี๋ยวเราไปดูครั้งสุดท้ายครับ อันนี้เซตที่สามครับอ่ะอันนี้เปิดให้ดูนะว่ายังใช้ mod เดิมอยู่นะ ไม่ได้มีการแก้อะไรอ่ะ Piercing เอ้ย Afterglow นะครับ คีสองครับ คีสามครับ คีสี่ครับ คีห้าครับ ต้องคีครั้งที่ห้าถึงแรงกว่านะ เออ แต่นี่คือคีห้าครั้งติดอีกแล้วนะ คีหนึ่งครับ ไม่คีสองแล้ว ไม่คีสามแล้ว ก็โอ้ไม่คีสี่เลยเหรอ ทำไมมันดูแย่กว่ามันคือจะเห็นที่ผมจะบอกก็คือคุณจะเห็นว่ามันมีความ อาร์ เอ็น จี อยู่ในปืน อาร์ เอ็น จี คือดวงอะใช้คำว่าดวง เอ่อ อ่ะ คุณดู stat นี่ cri ที่ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะ จากของเดิมที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ของเดิมที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันก็เลย เออ นั่นแหละ คือต่อให้มันเพิ่มมาอีก สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ มันก็จะเป็น คือที่มันต่างตอนเนี้ย คือ critical rate ของไอ้ตัวเนี้ยมันมี off long แต่ตัวเนี้ยไม่มี off long คือ afterglow มี off long เป็น crit rate แต่ว่าปืนเพชรปืน Piercing Light ไม่มี off long เป็น crit rate แต่ที่ผมจะบอกคือถ้ามี crit rate อีก สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ มันจะยิงได้ crit บ่อยเท่ากับ afterglow ที่ ที่ ที่ไม่มี crit rate คือยังไงเดียมันจะประมาณ สาม ออก สอง สอง ออก สาม อะไรแบบ crit สาม ไม่ crit สอง crit สอง ไม่ crit สาม อยู่ดี ซึ่งเราจะเห็นว่า afterglow ตอนเล่นจริงอ่ะ มัน crit ห้าครั้งติดได้บ่อยมาก มันจะสี่ crit สี่ไม่ crit หนึ่งอะไรอย่างเงี้ย มันต้องซวยจริงๆถึงจะแบบไม่ crit สองครั้งถึงสามครั้ง เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมจะสรุปก็คือ ผมคิดว่าผมจะไปใช้ที่ afterglow เพราะ damage รวมมันมันจะเสถียรกว่า เสถียรกว่าในที่นี้หมายความว่า เวลาคุณเล่นแล้วอ่ะ ถึงคุณจะดวงไม่ได้ดีมาก damage คุณก็จะตกไม่เยอะ ซึ่งปืน Piercing Light อ่ะ มันแรงกว่าเมื่อ crit แต่ถ้ามันไม่ crit มันก็ไม่แรงกว่า เพราะฉะนั้นถ้าเอามารวมกันแล้ว มันจะหมายความว่า Piercing Light มันเบากว่า Afterglow ต่อมา สิ่งที่ยังไม่ได้พูดก็คือ Unique ตรงเนี้ยผมยังไม่ได้อัพ ซึ่งถ้าอัพขึ้นไปอ่ะ มันจะมันจะแรงกว่านี้อีก ซึ่งผมคิดว่ามันจะต้องแรงกว่า Piercing Light แล้วล่ะ แบบยังเห็นได้ชัดเลยล่ะ เออ เพราะเนี่ย เอฟเฟกต์มันไม่มีอะไรที่มันเพิ่ม damage เนาะ มันจะเกิด Dispel อันนี้นะ อันล่างคือยิงสองตัว เมื่อเมื่อยิงสองตัวคือยิงทะลุ จะได้ crit rate ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันจะปิดจุดอ่อนของปืน Piercing Light แต่เวลาเรายิงบอสอ่ะ มันมีบอสตัวเดียว คุณจะยิงทะลุมอนแบบลูกน้องบอสไปโดนจุดอ่อนบอสมันเป็นไปไม่ได้ เออ มัน มัน มันยากเกินไป เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะมองใน Piercing Light ก็คือลบ buff ได้ ซึ่งแล้วทุกวันนี้ buff บอสมันมีอะไรที่ต้อง ต้อง ต้องตั้งใจลบหรอ หรือว่าถ้าลบ buff ก็อาจจะยิงแค่นัดเดียวหรือเปล่า ถ้าเกิดคุณแบบพก sniper สองกระบอกเลย เก๋า เออ แต่มันก็จะมีกี่คนที่ทำได้ อาจจะมี Gley ที่ทำได้ ที่พก sniper สองกระบอกเข้าไปก็กระสุนไม่มีวันหมดไง หรือเอนโซที่ใช้กระสุนได้เยอะ ก็จะพกสองกระบอก แต่สุดท้ายแล้วคุณก็เอา Piercing Light ไปยิงเพื่อลบ buff อย่างเดียวหรือเปล่า แล้วคุณก็ไปที่ Afterglow อยู่ดีหรือเปล่า เพราะในเมื่อ Afterglow ทำ damage รวมได้ดีกว่า อ่ะ คุณเห็นว่าเนี่ย Weak Point Damage เก้าเปอร์เซ็นต์ อัปเกรดขึ้นไปมันจะแรงขึ้นอีก อัพไปอีกสี่ครั้งเนี่ยผมไม่รู้ ผมยังไม่รู้เนาะกำลัง craft กระบอกที่สอง สาม สี่ขึ้นมา แต่ว่าเท่าที่รู้ตอนเนี้ย ณ ตอนเนี้ย Afterglow ผมเชียร์มากกว่า Piercing Light แล้วถ้ามันอัปเกรดมันจะดีกว่านี้ แต่ Piercing Light อัปเกรดไปอ่ะ มันแทบไม่ช่วยอะไรเลย คุณจะมาบอกว่า เฮ้ย มันมีค่า penetrate ผมยังหาข้อมูล penetrate ในเกมไม่เจอนะว่ามันทำงานยังไง ที่ผมอ่านเจอใน Reddit เป็นบอร์ดของฝรั่งอะไรพวกเนี้ย มันจะมีแค่บอกว่าถึงทะลุไปอ่ะ มันก็ยังโดน cap damage ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หมายความว่า armor มันจะตัดมันมันจะตัด armor ไป แต่ว่าคุณจะลบยังไงก็ตามเนี่ย มันจะลบได้แค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง sniper ผมคิดว่ามันแรงพอที่มันจะทะลุ armor ไปหมดตั้งแต่แรกอยู่แล้ว มันแทบจะไม่มีผล เออ อันนี้คือในความคิดผมนะ ซึ่งถ้าเกิดผมพูดผิดยังไง ใคร test มาแล้วว่า Piercing Light อัพเต็มมันดีกว่าพี่ยังไงก็มาคุยกันได้นะ แต่ณตอนเนี้ย ณวันเนี้ยที่ผม test มา ผมเชื่อว่า Afterglow ยังไงก็ดีกว่า ทีนี้เรามาพูดในมุมของว่า แล้วถ้าเกิด Gley ใช้อะ Gley ควรจะใช้กระบอกไหน อ่ะคำตอบก็ยังเหมือนเดิมก็คือ Afterglow เพราะว่า damage นิ่งกว่า ยิ่งยิงได้หลายนัด damage ก็ยังนิ่งอยู่เหมือนเดิมถูกไหม แล้วพวกที่ทำ build one shot ล่ะ build one shot เนี่ย ผมบอกเลยนะ Gley ที่ทำ build one shot คือเขาใส่สุดตัว อันนี้ผมยังไม่ได้ อ่ะ ประมาณนี้ ประมาณนี้แล้วกัน build one shot จะอยู่หน้าตาประมาณนี้ อาจจะจุติครั้งหนึ่งช่องนี้ เพื่ออัพ module นี้ให้เต็ม เพื่อได้ damage power เพิ่ม แต่ว่าประเด็นมันไม่ได้สำคัญที่ตรงนั้นครับ ประเด็นมันคือเมื่อคุณทำ combo อ่ะ ผมถือ Afterglow ก่อน อันนี้ถือ Afterglow อยู่แล้วนะ อ่ะ ทีนี้ อ่ะ กด Q แล้วก็กด Z เอาปืนขึ้นมาใช่ไหม กด V กระสุนไม่มันหมดใช่ไหม กดเล็ง เห็นว่ามันเริ่มเล็งเราเลือดลดเรื่อยๆถูกไหม คุณยิงโดนจุดอ่อนคุณได้เลือดคืนจริงครับ เมื่อกี้คีป่ะนะ มันจะไม่คีอ่ะ อันนี้คี คีผมที่ผมต้องการจะบอกคือ ถ้ามันไม่คีบอสไม่ตายครับ แล้วคุณดูเลือดที่คุณหายไป เนี่ยไม่คีไม่คีถ้าไม่คีปุ๊บ หมายความว่าอะไร คุณกด อี เอส ซี แล้วก็กด Return เลยครับ คุณจบบอสไม่ไหวครับ ถ้ามันไม่คีคุณจบบอสไม่ไหวหรอกครับ เพราะว่าคุณต้องลดเลือดให้ต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมอ่ะ ประมาณนี้นะ อ่ะ กด V ประมาณนี้นะ แล้วพอบอสเกิดปุ๊บคุณกดเล็งใช่ปะเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คุณจะยิงแรงขึ้นแล้ว แล้วคุณก็ยิง เอายิงว่าวอ่ะนัดนัดสองครับ ป้าง ได้เลือดคืนครับ บอสยังไม่ตายครับ นัดสามครับ โอ้ยชาร์จได้ไม่เต็ม เอาไม่คีอีก แล้วคุณจะเอาเลือดที่ไหนไปสู้บอสครับ คุณจะเอาเลือดที่ไหนไปยิงบอสอีกนัดหนึ่งอ่ะ เออ นี่นี่คือสิ่งที่ผมกำลังจะบอกก็คือว่า Gley ที่ทำ build กันโชว์กัน one shot one shot อ่ะ มันไม่ใช่ take เดียวผ่านนะครับ มันมัน take หลายรอบ นั่นหมายความว่าอะไร หมายความว่าคุณถือปืนกลเข้าไปดีกว่าหรือเปล่า ถ้าคุณจะโซโล่ สมมติว่าคุณโซโล่จบบอสในแปดวิ แต่คุณเสียเวลาโหลดไปกลับอ่ะ ก็คุณแพ้ คุณต้องกดกลับเมืองแล้ว warp ไปใหม่นะ คุณไม่สามารถที่จะแบบ เออ กูเกิดไปเกิดใหม่ เพราะว่าถ้าเราเล่นโซโล่เราตายเราเกิดใหม่ บอสจะไม่ได้ reset เราจะไม่ได้เข้าไปใน phase ที่สามารถจะมาเปลี่ยน module มาที่อันนี้เพื่อเพื่อดึงเพื่อดึงเลือดเข้ามาหาตัวเนี่ย มากดดึงเลือดหาตัวใช่ไหมได้เลือดสามเม็ดแล้วเราก็มาเปลี่ยนหน้า preset ตรงนี้มาถือปืนเดิม แล้วค่อยมากด Z เรียกปืนออกมากดโอ้บอสมันวิ่งมายิงคุณแล้วครับ ยิงปุ๊บคุณเปลี่ยน module ไม่ได้ คุณเปลี่ยน preset ไม่ได้ แปลว่า build เนี่ย one shot one kill ไม่ kill มันก็ kill เรา มันก็ kill เรา มีแค่นั้น เพราะฉะนั้นสุดท้ายถ้าคุณจะโซโล่ถือปืนกลเข้าไปครับ คุณจะถือเป็น Thunder Case คุณจะถือเป็น Python ได้หมดครับ แต่เราจะไม่ได้พูดลึกตรงนั้นแล้วนะ เราจะพูดที่ sniper สุดท้ายแล้ว sniper เท่าที่ผม test มาจนถึงตอนนี้คำตอบก็ชัดเจนนะว่าคงจะจบที่เอ่อ Afterglow อ่ะเดี๋ยวผมยิงแบบนี่นะ ใส่ weak point เมื่อกี้ผมติดไว้ว่ายังไม่ได้ test ใช่ไหม auto kill ออกอ่ะขอกระสุนเพิ่มหน่อย แล้วก็ reload piercing light อ่ะ พร้อม เปลี่ยนไปถือ Afterglow ครับ cri หนึ่งสามเจ็ด cri หนึ่งสี่สาม cri หนึ่งสี่หก cri หนึ่งสี่แปด cri หนึ่งห้าศูนย์เปลี่ยนเป็นที่ piercing light ครับ ไม่ cri หนึ่ง cri หนึ่งห้าศูนย์ครับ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  โอ้ รอบนี้ดวงดี อ่ะ ประมาณนี้ คุณก็จะเห็นว่า Afterglow damage cri สุดท้ายแล้วมันต่ำกว่า ต่ำกว่า Piercing Light จนกว่าจะถึงนัดที่ห้า ตั้งแต่นัดที่ห้าเป็นต้นไปมันถึงจะสูงกว่า เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรา combo กับ Gley กระสุนนี้มันหมดป้างล้านห้าล้านแปดอะไรหนึ่งห้าแปดหนึ่งหกศูนย์หนึ่งหกสองอ่านัดนี้จะแรงกว่าแล้วหนึ่งหกแปดขึ้นไปอีกหนึ่งเจ็ดศูนย์โอ้หนึ่งเจ็ดศูนย์ยังหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งเจ็ดสองหนึ่งเจ็ดสองแล้วสุดที่นี่ละ stack เต็มละ อืม stack เต็ม ก็ประมาณนี้ แต่อย่าลืมนี่คือ After Afterglow ขั้นหนึ่ง Afterglow ซอขั้นต่อๆไปจะแรงกว่านี้เรื่อยๆจำไว้ เราเจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณทุกคนที่มารับชมนะครับ ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไปนะบ๊ายบาย สวัสดีครับ